ชาวเน็ตซัดกันเอง หลังจากที่มีคนจับผิดหนุ่มศรรามเป็นแบบนี้ ติ๊กรีบเข้ามาเบรกทันที ต้องเรียกว่าเรื่องราวของติ๊กและศรรามนั้นกลับมาฮือฮาอีกครั้ง เมื่อพบว่าหนุ่มศรรามนั้นได้อันฟอลโล่อินสตาแกรมของอดีตภรรยาไปแล้ว แต่ยังคงเคลื่อนไหวเป็นคลิปลูกสาวให้แฟนคลับได้ชมอยู่บ่อยๆ แต่ก็มีข้อสังเกตจากชาวเน็ตที่เห็น และเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของสาวติ๊กว่า ศรรามกำลังหลอกตัวเอง พยายามโพสต์ว่าวีจิมีความสุขที่อยู่กับศรราม แต่สิ่งที่เห็นน้องวีจิรักคุณพ่อ แต่สื่อสารกับพ่อไม่ค่อยเข้าใจ แสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยเลี้ยงลูก จนเกิดดราม่าศึกชาวเน็ตซัดกันเอง ที่บอกว่าให้โฟกัสให้กำลังใจครอบครัวเขาดีกว่า ไม่ควรมาตัดสินอะไรแบบนี้ ในขณะที่ติ๊กก็รีบเข้ามาตอบทันทีเลยว่า พี่หนุ่มเลี้ยงค่ะ พี่หนุ่มทำหน้าที่หาเงิน ดูแลครอบครัว ติ๊กผิดเองค่ะ เรื่องทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้ พี่หนุ่มเป็นคนดี และพยายามเลี้ยงลูกให้มีความสุข เป็นทั้งพ่อ แม่ ในช่วงที่แม่ควรเปลี่ยนแปลงตัวเอง พี่หนุ่มเจ็บมากไป ร้องไห้บ่อยมากกับคนอื่นที่ต้องทำแบบนี้ เพราะเขาทำหน้าที่คนดูแลครอบครัว ดูแลหลายชีวิต เรื่องทั้งหมดติ๊กผิดเอง อยากให้คนไปให้กำลังใจพี่หนุ่มมากๆ พี่หนุ่มจะได้ดูแลนางฟ้าตัวน้อยๆ ที่น่ารักของลุงป้าน้าอาทุกคนให้มีความสุข แต่ก็ยังไม่วาย ได้มีชาวเน็ตจับผิดถึงแอคเคาท์หลุมแอคนั้นที่มาแสดงความคิดเห็น โดยได้โพสต์ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสร้างกระแสขนาดนี้เลยเหรอ เล่นเกมถามตอบคอมเมนต์เอง อวยเอง เฟซอินสตาแกรมผ่านแอปถึงอวตารแค่ไหนอะนะ มันฝัง location ถ้าไม่ใช่ระดับแฮกเกอร์ รายไหนก็ค้นได้ว่าใครเป็นใคร fake makeup storyboard แค่ไหน หัดมองความจริงบ้าง เพ้อ หลอนตัวเองไปวันๆ ยังมาสร้างอุปทานหลอกความเห็นใจจากดราม่าชาวบ้าน ส่วนชาวบ้านทุกใครทุกมัน สันดานคนไม่เหมือนกัน แยกแยะกันเอง ทุกอย่างที่มันผ่านแอป มันบอกหมดละว่าอยู่ที่ไหน กูรู้แล้วมึงเป็นแอคหลุมตัวมันเอง ไม่เนียนนะจ๊ะแม่จ๋า แอคหลุมแม่เด็กจ้า ด่าเองแก้เอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ